ไปกันที่อีกกรณีหนึ่งค่ะ คนที่เสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดมาจากไหนนะ และรายนี้เนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
วัดกรวดอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะ เจ้าอาวาสคือพระอธิการทองสุข ทิติยาโน อายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ ต้องบอกว่าเอ่อทางพระท่านเนี่ยก่อนหน้านี้เคยประกาศว่าจะให้พื้นที่ของวัดเนี่ยใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ แต่ว่าก็มีข่าวล่าสุดเนี่ยว่าท่านเสีย เอ่อ มรณภาพลงแล้ว ซึ่งท่านเองก็มีประวัติเป็นโรคประจำตัวหลายโรค ทั้งความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หลอดเลือดสมอง แล้วก็โรคเกาต์ค่ะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้ออกไปนิมนต์หรือว่าไปไหนเลยนะ แล้วก็
ไม่ได้มีกิจอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่ได้มีกิจสงฆ์ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าติดเชื้อโควิดจากคนที่มาทำบุญหรือว่าคนนอกหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คือไทม์ไลน์ของท่านเนี่ยท่านเองเอ่อเริ่มป่วยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ แล้วก็ไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน จากนั้นเนี่ยอาการท่านก็แย่ลงจนต้องนำตัวท่านส่งไปที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ ตอนนั้นเองได้มีการตรวจหาเชื้อโควิดนะ หลังจากที่มารักษาตัวที่นี่ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี แล้วผลตรวจเนี่ยก็คือ ยี่สิบแปด เมษายน พบว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยมีเชื้อโควิดค่ะ หลังจากนั้นเองก็มีการประเมินความเสี่ยงต่างๆ ก็พบว่าเจ้าอาวาสเองไม่ได้ไปสถานที่เสี่ยงแต่อย่างใดนะคะ และสุดท้ายเนี่ยท่านเองก็มรณภาพนะคะตามข่าวที่ได้นำเสนอไป
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเศร้านะคะ
ครับ
อีก
ครับ
หนึ่งรายค่ะ เหยื่อที่
อืม ๆ
ไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงเลย แต่มีคนเอาเชื้อมาให้
ครับ
แล้วสุดท้ายท่านก็เอ่อมรณภาพไปเนี่ยนะคะอืม
อืม ครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็บอกกับนักข่าวของเราด้วยนะครับว่าสำหรับหลวงพ่อทองสุขเนี่ยถือว่าการมรณภาพของท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
อืม
เพราะว่าเป็นพระนักพัฒนาก็สร้างประโยชน์ให้กับให้กับชาวบ้านเนี่ยเอาไว้มากมาย
อืม ค่ะ
หลายหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นเรื่องเสียใจ
น่าเสียดายค่ะ ใช่
ครับ
อืม
มาต่อ